อ้าวเฮ้ย
ฮ่า
มึงเป็นใครวะ เราเราเราเคยรู้จักกันมาก่อนไหมป่ะว่าจะไปสะพังควาย
สะพานเอ่อไปสะพาน สะพาน
สะพังควายไง
อ่าสะพานควายอ๋อสะพานควายอ๋อ
ง่าใกล้ หีรูนังอะไรอ่ะ
อังลีดูนัง
เอออังลีรูนัง
อ้าวรถติดชิบหายเลยอ่าผมผมผมไม่ไปครับผม
ทำไมถึงไม่ไปอ่ะ
ผมต้องเอารถไปส่งครับผม
มึงมีเหตุผลอะไรที่ดีกว่าเอารถไปส่งไหม
ผมต้องไปเติมแก๊สครับผม
ไปเติมแก๊สเมื่อกี้กูเห็นมึงขับออกมาจากปั๊มแก๊สเองอ่ะ
ครับผมต้องไปส่งแก๊สครับผม
นี่มึงรถแท็กซี่ไม่ใช่รถส่งแก๊ส
ผมต้องไปส่งแก๊สจริงๆครับผม
ส่งให้ใครวะ
ส่งไปให้เมียครับผม
มันจำเป็นนักเหรอเมียมึงมึงมีเหตุผลอะไรที่ดีกว่าส่งแก๊สนี่ไหม
ต้องเอาสากไปให้เมียครับผม
โอ้โหลักษณะเมียมึงเพิ่งใช้มาหมาดๆเลยนะเนี่ยยังเยิ้มอยู่เลยเอาสากไปให้เมีย
เอาครับ ครับผม
ว่าไม่ทันละป่านนี้มันเล่นกับกระบองยามแล้วล่ะ
ถึงว่าเดี๋ยวนี้ยามเต็มบ้านมาเคาะประตูตลอด
เฮ้ยแต่ไม่รู้ไปเหี้ยแต่กูถูกชะตากับมึงชิคหายเลย
โอ้ยขอบพระคุณมากครับผม
มึงไปส่งสะพังควายหน่อยได้ไหมอะ
ไปไม่ถูกครับผม
ถ้ามึงไปไม่ถูกนะ
ครับ
เดี๋ยวกูจะจ้างแท็กซี่อีกคันขับนำมึงไป
เอาไอ้เฮียใจปั้มที่ผายเลยเอาแล้วถ้าคันข้างหน้าผมไปไม่ถูกครับ
ไม่ถูกกูก็จ้างอีกคันนำอีกคันหนึ่งไป
ไปกับผมเดี๋ยวเบื่อตายเลย
เบื่อเรื่องอะไร
วิทยุรถผมเสีย
เดี๋ยวกูร้องให้มึงฟังเองมีซิงเกิลแล้วแปะเองนาไล่เหลียว มาจากสัวเทาโลซ้ำเผามาไข่ก๋วยเตี๋ยวว่ามากับอามวยลูกสาวคงสวยของอัวคงเหลียว ลงมาแล้วสองอาทิตย์ยอดสิบเจ็ด
สิบเจ็ดล้าน
สิบเจ็ดไลค์